แม่เท้าแม่เท้า ไม่ต้องให้ อ๋อ แม่เท้าอยู่ไหน
เอออยู่นี่
อยู่นี่เองแม่เท้านี่ต้นอะไรนี่มันก็แม่น
ต้นบุกล่ะเนอ ของคนตาย เนี่ยสำหรับคนตายกินเขาแก่ปีละคน ตายหน้าคน
ไม่น่ากินเลยใส่ต้องกินข้าวผัดนี้ด้วย
มาเลีย นี่แหละเราเด็กคนนั้นเราไม่มีได้กินต้องกินบุกนี้แหละ
ได้กินแล้วได้กินแล้ววันนี้ได้กินยำบุกของปาดาแล้วไหมนี่
เออได้ เดี๋ยวมันช่วยกันทำได้กินนะ
ป้าดา หนุ่ยกลัว กินบุกกะแปะแปะฝนก็อีตกห่าใหญ่
ไม่ต้องกลัวเลยกาบุกเนียนของดีเดี๋ยวจะทำไม่ดีอันมันอีกขั้น
จริงเหรอแม่เท้า
ค่ะ
จริงลุงเคยกินผิดวิธีคันปากนอนไม่ได้เลย
เราต้องทำตามสู้ร้านต้องมีใจเมตตา
ใจเมตตาได้แล้วแม่เท้าทำกับข้าวเกี่ยวได้กับจิตใจเมตตา
ทำปลาบุรุษก็หวาน ทำกับข้าวด้วยใจคนกินกับรสไฟ
เริ่มจากเลือกตัดต้นบุกที่ไม่แก่ไม่อ่อน และที่สำคัญเลือกตัดบุกในวันที่ฝนแล้ง ถ้าตัดตอนฝนตกบุกจะคัน ต่อมาปอกเปลือกของต้นบุกออก และสับเป็นท่อนพอประมาณ สไลด์ต้นบุกบางๆ ขยำบุกที่สไลด์แล้วเพื่อไล่น้ำในต้นบุกออก ใส่เกลือเพิ่มเพื่อทำให้สามารถบีบน้ำจากต้นบุกออกให้ได้มากที่สุด พักบุกไว้ เตรียมเครื่องปรุง แกะและหั่นเนื้อของลูกระกำ ยำบุกหนึ่งต้นใช้ลูกระกำประมาณ ห้าถึงหก ลูก ซอยหอมแดงพริกขี้หนู ใส่กะปิลงในบุกที่พักไว้ ตามด้วยพริกขี้หนูและหอมแดง คนทุกอย่างให้เข้ากันจนกะปิเริ่มละลาย ใส่เนื้อระกำคนให้เข้ากันอีกครั้งชิมรสชาติตามใจชอบ
ให้แม่เฒ่าชิมก่อนตะ
ไอ้ทำมาหลายปีแล้วนี่ ร้อยเออ ชิมเลยนะ เอา
อืม อร่อยจริงอะไรแม่เฒ่าครบรสเลย
อร่อยจริงไม่คันปากด้วย
ร้อยจริงปะดาเออรสชาตินี้นะเธอเคยกิน ยวบยวบ
เดี๋ยวหนูกลับกรุงเทพไปเล่าให้เพื่อนฟังว่าอาหารบ้านแม่เฒ่าอร่อยแค่ไหน
อันเละไปบอกไอ้โรโร ยำบุกว่าไม่ใจใจแกอาหารเป็นวิธี เอกลักษณ์ชีวิตของคนใต้